เมนูพนมรุ้งชีทเดย์ของเราในวันนี้ก็คือส้มตำปูม้าสดครับผม
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้งชีทเดย์เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
อะไรครับบิ๊กกีวี
ครับผม
ครับผม
คนหนึ่งแม่งเหมือนอยู่ทะเลคนหนึ่งเหมือนอยู่เอสกิโมนะ
อ้าว
อ้าวตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าเลนจังหวัดกระบี่นะครับ
ครับ
กำลังจะพาบิ๊กกับกีวีไปธนาคาร
เฮ้ยนี่นอกจากทำอาหารให้กินนี่ยังพาพวกผมไปเบิกเงินให้ใช้อีกเหรอเชฟโอ
เฮ้ย เออ
อ่าซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ธนาคารแบบนั้นอ่าวัน
อ้าว แล้วมันเป็นธนาคารอะไรอ่ะ
เป็นธนาคารที่เกี่ยวกับวัตถุดิบของเราใน อี พี นี้
ธนาคารกินได้ด้วย
ถูกไหม ได้ธนาคารบ้านมึงสิกินได้บิ๊ก นี่นี่เห็นหรือยังเนี่ยธนาคารธนาคารปูม้าครับไม่ใช่ธนาคารที่ไปพาไปฝากตังอะไรพวกนี้
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้พี่อ่ะมาเจอกับประธานของธนาคารปูม้า
อุ้ยมีประธานด้วย
อ่าประธานประธานเลยแวบเหมือนเซตไว้
อ๋อ เออ
สวัสดีครับ
เกลียดเกลียด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรครับพี่
อันนี้พี่บีดนะเรียกพี่บีดแล้วกัน พี่บีดครับธนาคารปูม้าเนี่ยมีความเป็นมาตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยทำไมถึงมาตั้งธนาคารปูม้าครับ
ก็ด้วยสภาพพื้นที่ของตรงเนี้ยครับชุมชนบ้านท่าเลนเนี่ยเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับชายฝั่งอยู่ติดกับชายทะเลเลยของที่จับมาได้อะชาวประมงเขาก็ไม่รู้จะเอาไปไหนเหมือนปูไข่เนี่ยเขาสามารถเอาปูมาปล่อยไว้ที่นี่เลี้ยงไว้ให้เขาปล่อยไข่ให้หมดแล้วก็แม่ปูเนี่ยเขาก็สามารถเอาตัวกลับไปขายได้เลย
อ่า อ๋ออย่างนี้แปลว่าทุกคนก็ต้องมาจดไว้อะครับว่าฝากอะไรไว้บ้างอย่างเงี้ยครับ
บางเจ้าอ่ะที่พามามันก็ได้แค่อ่าวันละตัวสองตัวมันมันจะได้ไม่เยอะ
อ๋อตัวสองตัวอ๋อเขาก็จะจำจำกันได้แหละว่าฝากไว้ตัวสองตัว
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับผม
พอปล่อยไข่เรียบร้อยหรือพอมันโตถึงที่เรียบร้อยเมื่อไหร่ก็ต่างคนก็ต่างเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่น
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเค
อ๋อก็คือเอามาถอนออก
ก็มาถอนปูม้าออก
ใช่ไหม
ครับผม
ไป
ฝากถอนเหมือนธนาคาร
ครับผมใช่
อ๋อ
อ๋อ
พี่บีครับแล้วธนาคารอย่างนี้มีดอกเบี้ยไหมครับผม
มีครับผมแต่ว่ามันต้องใช้ระยะยาวนิดนึงเพราะว่า
มีจริงเหรอพี่
อ๋อมีจริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับผม
เอาจริงเหรอ
เอ้ยจริงเหรอ
เวลาเขาปล่อยปล่อยไข่ปูเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เราเอากลับไปปล่อยคืนทะเลก็ก็ก็เหมือนกับเป็นเป็นดอกเบี้ยที่เขาจะได้รับไง
อ๋อ โอเคครับแล้วปูที่เขามารับฝากเนี่ยมันเป็นปูอะไรบ้างครับเห็นมีสองสีครับ
อ่าตัวผู้กับตัวเมียครับผม
ตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อ
ครับผม
อ่า
ตัวผู้จะสีฟ้าเหรอ
อ่าใช่ครับผมเนี่ยลักษณะของตัวผู้และตัวตัวเมียเนี่ย
อืม
เอาตัวเล็กๆหน่อย
อ่า อ่า
อ๋อ
จะเล็กกว่า
ใช่แล้วมันจะมีตรงตรงท้องมันใช่ไหมพี่ที่แบบ
ครับผม
อ่ามัน
ใช่
ป้านๆกับไม่
จะแบ่ง
ใช่ครับผม
ป้าน
ใช่
ใช่ครับเนี่ย
อืมโอเค ขายบ้างไหมพี่
ในนี้มีปูไข่ปะคะ
ครับ
ถ้าปูไข่เนี่ยเราจะใส่ไว้ในถังต่างหากเลย เพราะว่ามันจะสะดวกเวลาเราไปปล่อยอะฮะ
อ๋อ
ทางนี้เขาจะเรียกว่าปูไข่
ปูไข่อ๋อ
ครับผมที่เขาที่เขามาขวากไว้ครับเดี๋ยวได้
อ๋ออยู่ข้างล่าง
โอ้
โอ
นี่ครับผม้เนี่
ย
ปูไข่ปูเยอะมาก
ยไข่ปู ครับผมอันเนี้ย
ปล่อยออกก็คือไอเนี่ยมันจะหลุดออกไปเลยหมดเลยถูกไหม
ใช่ครับผมเขาเขาจะเขี่ยไข่ตัวเนี้ยออกจนหมดเหลือแต่เฉพาะตัวปูอย่างเดียวเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตักให้ดูว่าไข่ปูเวลามันหลุดมาเป็นยังไงเนาะมันก็เป็นเม็ดเล็กๆสีดำๆที่มันลอยๆอยู่เห็นป่ะเนี่ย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 
มันจะเป็นสีดำๆเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะ ใช่ครับผม
โอ้พี่บีครับแต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่านี่แทบจะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ไม่เห็นเลย
ครับผมมองมองไม่เห็นครับผมเขาจะเล็กมาก
อย่างเงี้ยเวลาเขาไข่อย่างเงี้ยพี่รู้ป่ะว่าปริมาณมันแบบมันเยอะแค่ไหนอะ
ตัวหนึ่งก็ตกที่ประมาณ หนึ่งล้านถึงห้าล้านฟอง
โอ้โหหนึ่งละโอ
จริงป่ะ
ครับผ้ม
ไข่หนึ่งล้านถึงห้าล้านตัวเลย
ทำไมมันเยอะขนาดนั้นอ่ะ
แต่โอกาสโอกาสที่เขาจะรอด
ที่จะรอด
เออน้อยมาก
อ่ามันมันมันน้อยมากเพราะมันจะมีทั้งกุ้งมีทั้งปลา มีทั้งเนี่ยมันรุมกันกินขอแค่ว่าโอกาสให้เขารอดแค่หนึ่ง
ครับ
อืม
เปอร์เซ็นต์ก็พอ
อืม
ครับผม
อ๋อหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของห้าล้านตัวเราออกไปห้าพันตัวแล้วก็มีปูกิน
ใน ครับผม
เออ
ครับผมใช่ใช่ครับ
ต่อห้าพันตัว วิธีนี้มันแบบสำคัญยังไงกับกับชาวบ้านที่นี่หรือว่ากับสิ่งแวดล้อมของเราเงี้ยพี่
ก็เป็นเหมือนกับไอ้วัฏจักรอะพี่เพราะว่าเราจับมากินกันทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ถาเราไม่ปล่อยไปเลยเนี่ย
ครับ อืม้ อืม
มันมันก็จะหมดไป
อืม
แต่ถ้าเหมือน เราเราเอาตัวเนี้ยไปปล่อยคืนแม่หนึ่งก็รอดแค่อ่าห้าพันตัว
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราเพาะได้อ่าสิบแม่เนี่ย เราก็ได้แล้วห้าหมื่นตัว
อืม
มันเหมือนมันเป็นการอนุรักษ์ให้มันแบบยั่งยืนอ่ะ
ครับผม ก็
ใช่เขา
ครับ
ใช่ไหม
เข้าใจเรียบร้อยแล้วครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปทำลายมันก่อนหยอกหยอกขอไปหยิบตัวที่เหมาะสมเอาไปทำเมนูซะหน่อย
ครับผม
นะครับโอเคอ่ะไป ดูตรงนี้นะครับถ้าสังเกตจะเห็นยางรัดก้ามปูไว้ที่เขาต้องทำแบบนี้ก็เพราะการปูหนีตอนที่เราจับเขานะครับโอเคครับพี่บีดงั้นเดี๋ยวพวกผมจะขอซื้อปูไปทำเมนูวันนี้หน่อยให้บิ๊กกับวี่เลือกเลยจะเอาตัวไหน
โอ้
ได้แล้ว
จริงๆแล้วเราเรียกว่าเราเอามาหมดบอกกันเลยดีกว่า
เหมา
ใช่เหมา
เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราได้วัตถุดิบแล้วเดี๋ยวเราไปทำเมนูกัน
ไปครับ
ไป
เอาละครับและตอนนี้เราก็มีวัตถุดิบอยู่ข้างหน้าเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและแน่นอนที่สุดปูม้าที่เราได้จับมาอยู่ในธนาคารปู
อ๋อ
ยังเป็นๆนะและแน่นอนที่สุดนะครับพอดูจากเครื่องปรุงแล้วเนี่ยเมนูพนมรุ้งชีทเดย์ของเราในวันนี้ก็คือส้มตำปูม้าสดครับผม ปกติเลยนะครับในการส้มตำก็คือมะละกอดิบนะครับแครอทนะมะเขือเทศสีดากระเทียมนะครับน้ำตาลปี๊บถั่วลิสงน้ำปลากะปิพริกขี้หนูแล้วก็มะนาวแล้วขั้นตอนแรกเราก็ต้อง
มะละกอ
bye bye น้องปูก่อนเนาะต้องน็อกเขาก่อนนะครับเดี๋ยวเราพอเขานิ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างทำความสะอาดน้องปูกันโอเคงั้นเราขอน้ำแข็งหน่อยครับทีมงานครับเอาละครับแล้วตอนนี้น้ำแข็งก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะน็อกปูม้าก่อนแข็งไปครับ bye bye ก่อนนะครับ
บ๊ายบายน้อง
เชฟโอครับแล้วเราต้องใส่เกลืออะไรไหมครับ
โอเค ไม่ต้องครับก็คือใช่ครับก็คือน็อกให้เขา
อย่างนี้เลยครับ
นิ่งๆลงไปหน่อยครับเราก็ใส่น้ำลงไปเนาะ โอเคครับซึ่งเราก็เริ่มแรกเราทำมะละกอก่อนแล้วกันเนาะโอเคแล้วก็ปอกมะละกอก่อนนะครับมะละกอเราก็ปอกไปตามปกติก็คือปอกไปอย่างนี้เนาะประมาณนี้อันเนี้ยเราก็จะใช้ที่ขูดนี่แหละขูดธรรมดาอย่างเงี้ยก็ขูดเขา
ครับครับ
นะครับให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้ แล้วอันต่อไปก็คือเราก็จะทำแครอทนะครับก็ทำเหมือนมะละกอเลยแล้วก็ปอกเขา แล้วเราก็ขูดเขาเป็นฝอยอย่างนี้ โอเคซึ่งเส้นก็เหมือนกัน โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็จะมาทำน้ำส้มตำกันนะครับปกติแล้วเนี่ยเราก็ทำสดๆได้เลยนะแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าต้มน้ำส้มตำให้มันเดือดนิดนึงก่อนมันจะได้เก็บไว้ใช้ได้นานนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งพอกะปิมันสุกแล้วเนี่ยมันก็ได้กลิ่น อีกแบบหนึ่งทำน้ำส้มตำแล้วนะครับเราจะใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับน้ำตาลนะครับ กะปินะครับ โอเคครับและเราก็จะไปตั้งไฟ
อันนี้เป็นไฟอ่อนนะ
ใช่อ่าคนไปคนไป อ่าโอเคงั้นเรียบร้อยแล้วนะครับบิ๊กละลายหมดแล้วเนาะโอเคเทใส่ถ้วยนี้เลยครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำปูกันเนาะ เราก็ขั้นตอนแรกคือดึงขาดึงก้ามมันออกก่อน แล้วก็แกะกระดองนะครับก็แกะแกะกระดองมัน
โอ้ยสด
คือจริงๆกระดองอ่ะสำหรับกินสดนะครับเขาก็เอาไปประดับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนาะ อันนี้เราก็เอามาแบะเขาออกนี่ครับก็ได้กรรเชียงอย่างนี้เนาะ
นมมันเป็นที่ทำความสะอาดของปูใช่ไหมเชฟโอ
อืมใช่
มันทำให้กรองสิ่งสกปรก โอ
อืมอืมใช่
อ๋อเหรอ มันกินไม่ได้ใช่ปะ
เออนมปูกินไม่ได้แล้วก็แกะตรงที่มันดูอันตรายกับคนกินออกให้ได้เยอะสุด เพราะงั้นเราก็จะเหลือเขาไว้สะอาดสะอาดแบบนี้
เท่านี้ ครับ
นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราแกะต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวทำปูเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มมาทำน้ำส้มตำเลยมะนาวแล้วก็หั่นเข้าไปแล้วก็ใส่ลงไป
มันจะมีความหอมเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเชฟโอ
ใช่แต่ว่าอย่าตำมันแรงมากเกินไปเพราะมันจะขมแล้วคราวนี้เราก็ใส่มะเขือเทศสีดาลงไปนะครับสาเหตุที่ต้องเอามะเขือเทศสีดามาตำลงด้วยคือน้ำมะเขือเทศมันได้ออก ถ้าเราคลุกลงไปอย่างเดียวอ่ะไอ้พวกน้ำหวานๆของมะเขือเทศอ่ะมันไม่ออกมาได้เหมือนคราวนี้กระเทียมนะครับปอกกระเทียมครับ โอเคครับอ่าวีเริ่มบี้บี้มันคราวนี้เวลาเราบี้มะเขือเทศลงไปแล้วครับเห็นป่ะน้ำมะเขือเทศก็จะออกมา คือบางคนเขาตำทั้งพริกลงไปเลยพี่โอชอบหั่นให้มันเล็กหน่อยเผื่อจะได้กินเข้าไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
โอเคอ่าวิตำที่เราได้ของในครกกันอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเราจะค่อยๆเอาน้ำปลากับกะปิที่เราทำเนี่ยใส่ลงไป ที่คนๆไม่ต้องตำแล้วคนๆค่อยๆคน โอเคครับแล้วก็จะเทเขาเก็บไว้ ลาดตาประมาณนี้ คราวนี้เดี๋ยวปูม้าเราก็เอาปูม้ามาเอามะละกอแครอทมาแล้วก็ทำเป็นส้มตำกันเลยจะได้เสร็จนะครับ
มาจ้ะ
โอเคครับและตอนนี้เครื่องปรุงทุกอย่างก็อยู่ข้างหน้าเราที่เรียบร้อยแล้วโอเคครับเดี๋ยวเรามาจัดเรียงปูลงไปก่อนเพื่อความสวยงามนะครับเราวางกระดองเพื่อให้มันล็อกปูไว้เท่านั้นเองไม่ให้มันล้มเราอยากได้ปูเป็นกองแบบ
ครับผม โอเค
พูนพูนไงเอากันเชียงวางลงไปหงายด้านที่มันสวยๆงามลงไปนะครับ
กองปูนปูน ครับผม
โอเคครับเราเรียงสวยงามแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาคลุกส้มตำของเรากันมะละกอนะครับ
ครับ
แล้วก็แครอทนะครับ
มา
วิตักน้ำยำคลุกไป อ่าวิคลุก
อย่างนี้กำลังดีเนอะเจ๊โบเนาะพูดถึง
อืม
อืม
น้ำลายไหลอ่ะ
อยากกินแล้วอ่ะ
เราเวลาเราคลุกนะครับเราก็ค่อยๆเคล้าเขาเนาะแล้วก็ค่อยๆจัดวางลงไป โอเคครับแล้วคราวนี้เราก็จะตกแต่งมาหน่อยนะครับมะเขือเทศ เพื่อความสีสวย ถั่วนะครับ เอาพริกนะครับ และเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับส้มตำปูม้าสดครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ พนมรุ้งข้าวเหนียวเขี้ยวงู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวเหนียวท้องถิ่นที่เพาะปลูกกันในแถบภาคเหนือ คัดพิเศษมาเลยนะครับ จากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวเหนียวที่ดีที่สุดของประเทศ เมล็ดมีลักษณะยาว เรียว เล็ก และขาวเหมือนเขี้ยวงู เมื่อหุงสุกแล้วจะขาวมันวาว นุ่มและมีกลิ่นหอม เหมาะสำหรับการกินอาหารแซ่บๆแบบนี้จริงๆเลย ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับ ก่อนกินเราก็จะราดน้ำ แล้วก็คลุกส้มตำปูม้าสดของเราเพื่อให้น้ำของส้มตำเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปูครับ
ปูอะสดมากมีความแบบ เนื้อเด้งเนื้อแน่นแล้วก็หวานไม่คาวเลยนะคะแล้วก็ พอกินกับเส้นมะละกอเส้นแครอทที่กรอบมากๆน้ำยำก็มีรสชาติจัดจ้านมากๆก็คือทุกอย่างเป็นส้มตำที่ดีที่ควรจะเป็นนะคะแล้วก็พอใส่กะปิเข้าไปแล้วเนี่ยกินเข้าไปคำแรกคือกลิ่นกะปิคือตีอึบขึ้นมาเลย อร่อยมากมันจะมีความหอมแล้วก็เพิ่มความนัวด้วยความอูมามิของกะปิเนาะ
อืมกะปิ
ข้าวเหนียวของเราก็มีความหอมแล้วก็นุ่มอร่อยมากค่ะ
มีว่าด้วยความนุ่มและนิ่มของข้าวเหนียวอ่ะมันทำให้ มะละกอนี่มีความกรอบ แล้วก็ปูอ่ะปูหวานมากเจ๊โอหวานและสดมาก มันมีความเป็นน้ำทะเลออกมา มันแบบ
อืม
ความสดขนาดนั้นเลยอ่ะข้าวมันช่วยชูให้ ส้มตำทุกอย่างมันเข้าเข้าด้วยกันครับ
อืมซึ่งจริงๆแล้วครับข้าวเหนียวนุ่มๆที่เขาชอบกินกับส้มตำแล้วพอไปตัดกับพวกความสดของพวกผัก ที่มันกรอบนะครับมันรู้สึกว่ามันนุ่มมั่งกรอบบ้างมันก็จะทำให้การเคี้ยวมันรู้สึกว่าสนุกมากขึ้นนะครับบวกกับรสชาติกะปิที่เราใส่ลงไปนะครับเข้ากับปูม้าสดๆของเราได้ดีนะพอกินไปแล้วก็รู้สึกอูมามิตามไปด้วยแต่ที่สำคัญขาดไม่ได้คือกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวงูแบบนี้นะครับรับรองอร่อยแน่นอน
อร่อยมาก
ถูกต้องค่ะและพนมรุ้งขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและคนที่รักในการทำอาหารให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพเพียงแค่ติดตามรายการของเราค่ะเพราะข้าวพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์ทุก
ทุกครัว
ทุกครัว
ครัว
มั่นใจ
มั่นใจ
และก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe นะคะให้กับเพจของเราก็คือพนมรุ้งไรซ์นั่นเอง
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าแน่นอนเลยค่ะทุกๆ อี พี นะคะรายการของเราก็จะมีเมนูแซ่บๆนัวๆ
อืม
special special แบบนี้
อ่ะ
มาให้ทุกคนเนี่ยได้ทำตามกันอย่างแน่นอน
ครับ
โอเค
เออ
ผมถึงเวลาแล้วครับเรากินกันเองมาเยอะแล้ว
อืม
อันนี้เชิญพี่ๆทีมงานเข้ามากินเลยดีกว่าครับ
เย
ไปครับพี่
พี่ๆเชิญ
้มาเลยครับ
มากินด้วยกัน มากินด้วยกัน
ข้าวพนมรุ้ง เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ